เห็นคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหมคะ พระคุณมหาศาล เริ่มจากไม่รู้อะไรเลย แล้วก็ฟัง แล้วก็ไตร่ตรอง แล้วก็เห็นประโยชน์ แล้วก็รู้ว่า แค่นี้ไม่พอ พระองค์ทรงแสดงพระธรรม สี่สิบห้า พรรษา ทุกคำเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เมื่อเข้าใจขึ้นและตรงต่อความเป็นจริง สิ่งที่พอใจทั้งหมด กับความเห็นถูกต้องอะไรมีค่ากว่ากัน
ความเห็นถูกต้อง
ค่ะ เพราะฉะนั้นจึงมั่นคงในการที่จะเห็นถูกต้องในสิ่งที่กำลังปรากฏเพิ่มขึ้น จากฟังเพิ่มขึ้น ไตร่ตรองเพิ่มขึ้น เป็นปกติ เห็นไหมคะ เพราะเป็นธรรมะทั้งหมด แค่นี้ค่ะ เป็นปกติ เพราะเป็นธรรมะทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็ศึกษาธรรมะทีละหนึ่ง ทีละหนึ่ง ทีละหนึ่ง ให้เข้าใจในความไม่ใช่เรา ทำไมเราพูดถึงเจตสิกแต่ละหนึ่ง เพื่อให้รู้ว่าไม่ใช่เรา จนกว่าจะมีความมั่นคง จนกระทั่งมีปัจจัยพอที่จะให้สภาพธรรมะที่เป็นใหญ่เกิดขึ้น สามารถที่จะระลึกได้ในความจริงที่ได้ฟัง ในสิ่งที่กำลังปรากฏจริงๆ ที่มีลักษณะที่ปรากฏตามที่ได้ฟัง ให้เริ่มเข้าใจถูกต้อง ทีละเล็กทีละน้อย